วันนี้นะครับวันหยุดนะครับมาขายบอนกันดีกว่าครับผม นี่นะครับ วันนี้จะมาขายลูกไม้จะเป็นไม้มีชื่อจัดเซตนะครับผมผสมลูกไม้ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ มากันที่เซตที่หนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับเซตนี้ก็จะมีสุรเสนไซส์นะครับผมนี่ครับกัดสีแล้วนะครับสุรเสนตัวนี้ไซส์กัดสี แล้วก็จะมีลูกไม้นะครับผมนี่ครับเป็นลูกไม้กาบนะครับไซส์สวยมากเลยครับตัวนี้ แล้วก็จะมีนกวายุพักนะครับนี่ครับสีชมพูอย่างสวยเลยนะครับ แล้วก็องคุลิมานตัวนี้ไซส์สวยมากนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเอาใบ สุรเสนออกไปนะครับนี่ครับยังสวยเลยนะครับ เริ่มกัดสีแล้วครับองคุลิมานอันนี้เซตที่หนึ่งนะครับใครสนใจนะครับผมราคาอยู่ที่299 บาทนะครับผมถ้าเกิดเก็บเงินปลายทางราคา319 บาทนะครับนี่ครับ เซตที่หนึ่งใครสนใจนะครับผม
เดี๋ยวเห็น
มากันที่เซตที่สองนะครับผมนี่ครับเปิดมาด้วยลูกไม้ตัวนี้เลยนะครับผม สวยจริงๆครับลูกไม้ตัวนี้นะครับผม นี่ครับทรงใบอย่างสวยเลยนะครับแล้วก็มาที่ขวัญดาวนะครับผมนี่ครับขวัญดาวสวยๆแบบนี้เลยครับขวัญดาวแล้วก็สุนทรภู่นะครับผมนี่ครับ นี่ครับสุนทรภู่นะครับสวยๆเลยครับแล้วก็นกวายุพักนี่ครับชมพูสวยมากเลยนะครับผมเซตนี้299 บาทเท่ากันนะครับผม ถ้าเก็บเงินปลายทางราคา319 บาทครับนี่ครับใครสนใจนะครับ มากันที่เซตที่3นะครับอันนี้จะมีจูกัดเดี่ยงนะครับผมนี่ครับไซส์สวยเลยนะครับแล้วก็จะมีเกาะเกร็ดนะครับไม่ด่างนะครับผมแต่เม็ดสวยเลยครับผมแล้วก็จะมีขวัญดาวนะครับนี่ครับสวยๆเลยครับขวัญดาวแล้วก็จะมีลูกไม้นะครับผมนี่ครับเข้มๆนะครับสวยมากครับมีจุดแดงด้วยนะครับ
อย่างนี้เหรอ
ต่อมาที่เซตที่4นะครับผมนี่ครับอันนี้เป็นหงเหินนะครับ
หยุดเลื่อนนาง
เอ้ยผิดนะครับอันนี้หยดเลือดนางพิมพ์นี่ครับผมไซส์สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็จะมีนะครับเลินมงคลนี่ครับกำลังกัดสีเลยนะครับผมนี่ครับกำลังเริ่มแดงเลยครับ นี่ครับเลิศมงคลแล้วก็จะมีลูกไม้ตัวนี้นะครับเป็นลูกไม้กาบนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยครับลูกไม้กาบแล้วก็จะมีกวนอูนี่ครับผมสวยๆแบบนี้เลย เซตที่4ครับ นี่นะครับมาที่เซตที่5นะครับผมนี่ครับมีสุดปรารถนาไซส์กำลังกัดสีเลยนะครับผมแล้วก็จะมีลูกไม้ใบกลมนี่สวยมากเลยครับแล้วก็จะมีเดือนเมษาครับผมนี่ครับตัวนี้นะครับสวยมากเลยครับเดือนเมษาแล้วก็จะมีขวัญดาวนะครับผมนี่ครับอันนี้เซตที่5นะครับใครสนใจนะครับผมราคา299 บาทนะครับผมถ้าเก็บเงินปลายทาง319 บาทครับนี่ครับเซตที่5ต่อไปนะครับเป็นเซตที่6นะครับก็จะมี นี่ครับหนุมานออกศึกนะครับแล้วก็จะมีองคุลิมานนี่ครับสวยๆเลยครับหน้ากำลังกัดเลยนะครับองคุลิมานแล้วก็นางจามเทวีนะครับผมนี่ครับไซส์นี้นะครับกำลังสวยเลยนะครับนางจามเทวีแล้วก็จะมีลูกไม้สีสวยๆแบบนี้1ต้นนะครับเซตที่6นะครับผมนี่ครับ ต่อไปนะครับนี่ครับก็จะเป็นเซตที่7นะครับผมนี่ครับก็จะมี อันนี้คือองคุลิมานนะครับไซส์สวยๆกำลังกัดสีเลยครับแล้วก็จะมีลูกไม้นะครับเป็นสีม่วงๆครับผมนี่ครับ ใบไม้มาแล้วนะครับผมลูกไม้สีม่วงๆแล้วก็จะมีกุมภกันใบดกมากเลยนะครับดูครับผมกุมภกันแล้วก็จะมีวาสุกีนะครับ นี่ครับวาสุกีสวยมากเลยครับอันนี้เซตที่7นะครับใครสนใจนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะมีเซตที่8นะครับผมนี่ครับเซตที่8ก็จะมีบอนเก่าอันนี้บอนเก่าสีแดงเลยนะครับนี่ครับผมบอนเก่าสีแดงสวยมากเลยครับแล้วก็จะมีเขื่อนสิริกิติ์นะครับผมนี่ครับเขื่อนสิริกิติ์บอนเก่าบังอยู่นะครับผมนี่ครับ เขื่อนสิริกิติ์แล้วก็จะมีวาสุกีนี่ครับทรงนี้สวยมากเลยครับวาสุกีสีชมพูนะครับผมแล้วก็จะมีมัคควานลังสรรค์นะครับผมนี่ครับปลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับขออภัยครับสะอึกครับ นี่ครับเซตที่8นะครับใครสนใจ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเซตที่9นี่ครับผมสวยมากเลยครับนาง เกาสุริยานะครับผมนี่ครับนางเกากำลังกัดแล้วนะครับใบใหม่มากัดเลยครับแล้วก็จะมีหนุมานออกศึกครับผมเซตที่9นะครับผมขออภัยนะครับเซตที่9มีหนุมานออกศึกแล้วก็จะมีสุนทรภู่นะครับนี่ครับนี่ครับสุนทรภู่สวยมากเลยครับกำลังกัดสีเลยนะครับสุนทรภู่ก็จะมีขวัญดาวอีกหนึ่งต้นนะครับนี่ครับผมสวยมากจริงๆครับขวัญดาวอันนี้เซตที่9นะครับใครสนใจนะครับขออภัยครับ นี่ครับเซตนี้นะครับเซตที่10ครับผมเซตนี้สวยมากจริงๆครับมีเลื่อนมงคลไซส์แบบกัดสีเลยครับผมนี่ครับสวยจริงๆครับแล้วก็จะมีองคุลิมานไซส์กัดสีเหมือนกันครับผมแล้วก็จะมีไก่ราชาวดีนี่ครับเริ่มกัดจุดแล้วนะครับแล้วก็จะมีลูกไม้นะครับผมนี่ครับเป็นลูกไม้แบบนี้นะครับเป็นใบปกติแล้วก็จะมีใบไผ่ติดโคนต้นแล้วก็จะมีสีแดงด้วยนะครับนี่ครับอันนี้เซตที่10นะครับใครสนใจนี่นะครับสวยมากจริงครับเซตที่10ต่อไปนะครับเป็นเซตที่11ครับผมนี่มีสักกะนิมิตด้วยนะครับผมนี่ครับสวยมากจริงครับสักกะนิมิตแล้วก็จะมีวะสุกีนี่ครับชมพูสวยมากเลยครับชมพูแป๊ดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเดือนกรกฎานี่ครับผมเดือนกรกฎาถาดนี้มี2เดือนเลยนะครับถาดที่11นะครับผมแล้วก็จะมีเดือนเมษานี่ครับผมอันนี้ ชุดที่11นะครับใครสนใจนะครับผมนี่สวยมากจริงๆครับชุดนี้มีสักกะนิมิตมาด้วยนะครับ อันนี้นะครับผมเซตที่12นะครับผมก็จะมีหยดเลือดนางพิมพ์นี่ครับสวยมากจริงๆครับหยดเลือดนางพิมพ์นะครับผมใครสนใจหยดเลือดนางพิมพ์นะครับนี่ครับเซตที่12แล้วก็มีบับเบิ้ลไทยอันนี้แข็งแรงมากอันนี้สวยจริงๆครับบับเบิ้ลไทยนะครับสีถ้าออกแดดจะสวยมากจะแดงสวยเลยครับแล้วก็จะมีนี่ครับเป็นลูกไม้นะครับสีแดงๆใครชอบสีแดงๆนะครับมีลูกไม้สีแดงๆมานะครับแล้วก็จะมีสุนทรภู่ครับผมสวยมากจริงๆครับสุนทรภู่ตัวนี้นะครับสุนทรภู่เซตที่12นะครับใครสนใจนะครับผม ต่อไปนะครับผมนี่ครับเป็นกุมกันนะครับ ตับรามเกียรติ์สวยมากเลยครับต้นนี้นะครับโตไปเขาจะไม่มีหูใต้ใบนะครับต้นนี้ยังไม่มีหูนะครับ ผมนี่ครับเดี๋ยวโตไปเขามีหูใต้ใบนะครับ แล้วก็จะมีบอนเก่าสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เริ่มกัดแล้วครับ บอนเก่าถ้าเกิดยิ่งโตเขาใบยิ่งแข็งนะครับ บอนเก่าต้นนี้แล้วก็จะมี อันนี้นะครับ ชื่อว่า มัจฉานุนะครับ ตับรามเกียรติ์เหมือนกันนี่ครับ จุดเขาจะชมพูนะครับ มัจฉานุต้นนี้หลายใบแล้วครับสวยมากจริงๆครับนี่ครับ มัจฉานุแล้วก็จะมี บอน ลูกไม้นะครับ ผมนี่ครับ ลูกไม้สวยมากจริงๆครับ ลูกไม้ต้นนี้นะครับ ผม เอ้ยจอมทัพนะครับ พูดผิดนะครับ จอมทัพนะครับ อันนี้เซตที่13ใครสนใจนะครับ ผมนี่ครับ นี่สวยมากจริงครับเซตที่13โอเคครับ อันนี้เซตสุดท้ายของวันแล้วนะครับ ผมนี่ครับ มีมัคควานนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมี อันนี้สีบุรีรัมย์ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีบุรีรัมย์สวยไซส์กำลังแบบอันนั้นเลยครับ ไซส์แบบพอดีเลยครับ ผมนี่ครับ สีบุรีรัมย์สุนทรภู่นี่มีเซตนี้มีสุนทรภู่นะครับ สักครู่นะครับ ผมเดี๋ยว นี่ครับสุนทรภู่นี่ครับใบกัดเขาอยู่นี่นะครับผมสุนทรภู่แล้วก็จะมีนี่ครับ อันนี้ชื่อว่า ท้าวจันทชนนะครับ ผมนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยครับเซตที่14นะครับใครสนใจนะครับ สวยจริงๆครับอันนี้เซตสุดท้ายแล้วครับ เซตที่14ใครสนใจนะครับพิมพ์เบอร์0642824363ได้เลยครับ โทรมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีพี่สาวคอยตอบนะครับ แล้วก็ เซตแต่ละเซตนะครับ ราคา220เอ้ย299 บาทนะครับผมถ้าเก็บเงินปลายทางนะครับผม319 บาทครับ โอเคครับ วันนี้นะครับผมมาแบ่งให้วันเด็กนะครับผมใครสนใจติดต่อเบอร์064282ได้เลยนะครับผม นะครับ2824363นะครับ <laughs> ใครสนใจนะครับ เป็นโปรวันเด็กครับลูกไม้เซตวันนี้นะครับผมแล้วหูช้างนะครับผมอีกไม่นานเดี๋ยวจะมีจำนวนมาแบ่งนะครับผมนี่ครับ เป็นเซตไม้มีชื่อนะครับ วันนี้ขอบคุณครับที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ